อ้าว เอ็ม เอ วี What
โอ้โหเนี่ยรถแหละ เอ็ม เอ วี
ใครวะ
โอ้โหแล้วเรา <laughs> คนเยอะเลย ที่เรามีแต่นี่
ไอ้
แล้วแล้วมันก็ไม่เรียกเลยนะว่ามันไม่มีรถไปมันก็วิ่งตามรถ
<laughs>
ผมพอดีผมกดดูเต็มคันผมเห็นมันไงผมก็เลยจอดรอเหี้ย
ขึ้นผิด สอยมันก่อนเลย
อ๋อเพิ่งสังเกตว่ามีเกาะที่ตูดด้วยรถผม
คอนดอร์
พอว่ะ
เฮ้ยโหมันยึดจุดบนก็ได้แล้วพี่
ไปดันไป เอ หนึ่งแม่งเลย
เอาเลยพี่
เราซ่าอยู่แล้วไอ้แล้วฮออ่ะฮอมาดิ
ระวังเจ็บตั้งเจ็บ
นู่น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  อุ้ยมันลอยลำอยู่พี่ นั่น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 
เฮ้ยต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว
ฮอจะแตกแล้ว
เต็ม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 
โอ้โหโดนแย่งโอ้ยเต็มเต็มเลย
แทงแทง
ถามนี่อะไรอ่ะ
มันไม่เห็นแทงกันเลยเนี่ย
เห็นนี่
ยิงอยู่ผมยิงอยู่
เฮ้ยผมช่วยผมช่วย
ผมยิง heavy machine gun มันยิงไม่เข้าอ่ะ อะไรเนี่ยพี่สี่สิบมมวอลเล่พอตคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ ผมผมโดนอีกคันนึงยิงพี่รันแทงให้หน่อย
เฮ้ยถังเหมือนมีสองคันนี่หว่า
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
มามาผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ช่วยหน่อยอีกแต่อีกนัดนึงนัดนึงช่วยหน่อย
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
เฮ้ยมันลงมันลงลงลง
จะแตกแล้ว
ไหนวะ
เว้
แตกแตกแตก
ย
โอ
แตกแตก้
ยแตก
เกือบ
เกือบแตกเหมือนกันผมอ่ะ
เวลาผมไม่ได้เอา engineer
กูจะแตกเฮีย
ยังไม่โอ้โห เจอฮองนำแดงว่ะจบ
อ้าวพี่บี
อุ้ยคนเพียบเลย
หายไปไหนมาตั้งนาน
นะ
หายไปไหนมาตั้งนานพี่
ก็เล่นคอนเฟกคนเดียวอยู่
โอ้
เจอฮองนำแดงสู้ไม่ไหวว่ะ
อุ้ยคนเพียบ
มีคนเหรอ
คนเดินเพียบเลยพี่รันตรงเนี้ยตรงที่ผมบินอ่ะ
ตรงเนี้ยนะ
อะไรพี่ โดนโอ้ยนัดโอ้โห เอ ไอ ทั้งนั้นเลยมึง
อืม พูดถึงมาไล่ยิงมันนี่ไง
อ้าวบอดวับ
คนยังไม่มาถ้าคนมานะกูไม่ได้บินอย่างนี้หรอก อุ้ยโอ้โหใครมาแฮกวะ เว้ย
คนมีสิบสี่คน
อืม
อีสัตว์
เสียงอะไรวะ
บอทแม่งก็ยิงแม่นเกิน
นั่นคนนี่พี่
ไอเนี่ยคน อ้าวไม่มีคนเข้าอ่ะ
ไม่มีเราเข้าไหม ผมลงไล่เคลียร์ให้ไหมพี่
They have taken Charlie sector.
คิวฟีดขึ้นรัว
โอ้ยฮอฮอฮอโดนฮอแล้ว เฮ้ยต้องโดนแล้วฮออะฮอต้องโดนแล้ว
ๆโอ้ตรงผมตรงนี้จอดนิ่งเลย
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมันนอนอยู่ตรงผมแทงผมติดแทงผมติด
พี่พี่เป็นอะไรอ่ะ
แทงผมติด
อื้อหือ
อืม ต้องโดนแล้วล่ะ ติดเหรอ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อยู่ไหนกันน่ะ เอ๊ะ
อ๋อโดนละ ยู เอ หนึ่ง
โอเคกำลังไป
We have taken Bravo sector.
โดนแฮ็ก
What's the status of our forces?
เก็บมันหน่อยนะเก็บมัน
Hostiles move fast to seize objectives. We're running behind.
ไปซ้ำไปซ้ำกันพวกมึงอ่ะ
หนีก่อนนะ
คนด้วยนะไม่ได้ เอ ไอ ที่ยืนนิ่งเลย
ยืนนิ่งเลย โอ้ อ้าวซี
ฮะ เดี๋ยวโดนหลังนะเว้ยไม่เอาซีอ่ะ
โดนเดี๋ยวโดนหลังนะพี่ฟรีอ่ะ
โดนพี่
โอ้ยเพียบคนอ่ะ
เฮีย
โอ้ อุ้ยเยอะด้วย
เยอะเยอะจัดจัดบอกเลย เฮ้ยโห อืมแฮกอีก
เอ้าอะไรบังวะเนี่ย
They're attacking Charlie one.
แม่งมันเอาปืนสไนใหญ่ยิงผมคิดดูดิยิงเข้าด้วยนะ
เอ้า
โคตรโกง
พี่พี่เล่นอะไรพี่
เวท
ไม่ใช่ฮอเหรอพี่หรือไง
เปล่าพี่เล่นแท้งมันเอาสไนใหญ่อะยิงพี่ยิงเข้าด้วย
โอ้โหแฮกอีกแล้ว สไนใหญ่
แม่งมันไม่น่ายิงเข้านะความจริง
ผมโคตรเกลียดเลยอะตอนโดนมันยิงอ่ะ
เออ
มีแต่ เอ ไอ อ่ะ
ไหนวะ โอ้ต้องเคลียร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 
อยากได้มอต้ามากเลยเนี่ยหกสิบมม เคลียร์ง่าย
แทงเหรอ แทงแตกแล้ว
เอ้าแล้วบอดมาขึ้นรถผมสองคนเลยกันเนอะ
บีสองโดนว่ะ
โยกกันเร็วเหลือเกิน
อ้าว
จะไปเหรอบีสองอ่ะ
โอ้โหพี่คนสิบสี่คน
มันทงหลังไง
อ๋อ
ถ้าไป B ก็ต้อง C อ่ะ B หนึ่ง B สอง C B สามด้วยนะ
เยอะอยู่นะ
ปีสามก็โดน
เว้ย
เอา B สองก่อนไป
เมื่อกี้บอดบอดขึ้นรถผมมาโยนมอต้าไปโยนโดนด้วย
เออแตกไปดิ โอ้ยิงหอตกเว้ย
อืม
โอ้โหนี่ไง
รู้สึกดีว่ะ
<laughs>
แม่ง
เอ ไอ ทั้งนั้นเนี่ยวิ่งข้างหน้าเราเนี่ย
วิ่งอย่างนี้
แทงโดนหนึ่ง
บีหนึ่งโดนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมีแท้งว่ะ
แทงโดนสอง
แท้ง เอ ไอ
โอ้โห
ใช่ แทงบอด
แตกว่ะ
เอายังไม่แตกเหรอ
ผมจะแตกแล้วพี่จะแตกแล้ว
ตะขาบพี่ตะขาบ น่ะ ตะขาบคนนั้นน่ะนะ
โอ้ย
พูดอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเจมส์พนุ่ม โอ
มันลงแล้วมันลงแล้ว
้
ตายแล้วป่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ
โอ้โหอุตส่าห์ปูพรมแล้วเนี่ย
อ้าวตาย
โอ้เอาเรื่องแต้มเราตาม
แรง sniper
รถถังรถถังรถถังคนอยู่บีเนี่ยบีอะไรเนี่ยที่ผมอยู่อ่ะ
มีตามนะ
บีสามบีสามเออใช่
โอ้โห กระโดดกระโดดตึก
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง โดนสอง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ้ยอีกทีนึงทีนึงโอเค
แตกแตกแตก้
โอ ย
โอ้ยอิ่มอิ่มเลย
อิ่มเลย
ปะล่ะ
อืมโดดลงมาเหรอมึงไอ้สัส
พี่เห็นได้ไงนะผมหันหันหันไม่เห็นเลย
นี่วอลแฮก
โอ้ ขอสักตัวพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคอนโดคอนโดคอนโดเร็วเร็วเร็วปุ้ม
อุ้ยยึดเร็วมาก
นัดนี่มึงลงจากเครื่องบินมายังวะ
อ้าวเออยิงไปดิ
ยัง
Our troops have taken an objective.
คอนโดไม่
อ้าว
เอ้า
ได้วิ่งเข้าหาคอนโด
ทำไง
ทีหนึ่งหลุด
คอนโดคอนโดคอนโด
อ๋อบีหนึ่งหืม ขึ้นไหมพี่
มีคนจะยิงพยายามจะยิงกูเหรอ
เฮ้ยรถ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  เห็นไม่ได้วิ่งเข้าหา
เป็นไหนดี
มันก็อยากขึ้นไปบีหนึ่งจังเลย ผมลงได้ไหม
ลงไปดิ
โดนไล่
อ้าวมึงอยาก <laughs> เดี๋ยวไป
เอ้ ยใครมันชนกับผมวะ
ก็บอกอยากไปไม่เหรอ
ใครเป็น
อ๋อไม่เป็นไร
ตีโดยอีกแล้ว
บีหนึ่งได้ละพี่ล้าน
อ้าว
ไปด้วย
Our tactics
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกับ
เร็วๆ
are showing some
ไอ้
พี่เดี๋ยวขึ้น
success.
gunner ว่างเร็วๆ
พี่มา
Enemy forces are growing weaker.
gunner ว่างรีบขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย
ปกติหันไปทางขวาแล้วกดลงมันต้องไปอยู่ทางขวา
อุ้ยคอนโดแตก โอ้โหแม่งเหี้ยโหดเลยสัตว์
โอ้ยหลัก
คอ
เอ้ยเอ้ยต้องโดนหัวอุ้ย
โอ้
อุ้ย
ย
ยิงเข้าไป
จะ
แบบยิงกันเข้าไป
ไว้ยิงบอท
ไปไหนวะนม
ผมไม่รู้ว่า bot หรือคน
นี่อันนี้กับบอทโอ้โหรถถังพี่ขวา
บอททั้งนั้นนะวิ่งโง่ตรงเนี้ย
ไอพี่แล้วผมเอาส่งคลิปไปให้ดูมีคอนดอร่วง
เฮ้ยยิงหน่อยเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
One of our objectives is no longer
ยิงอยู่
โดนสองแล้ว
secure.
เออเออมา
โดนโดนเลยนะเดียว แตกแตก
นั่นคนป้าน่ะวิ่ง
อะไรวะยิงกูวะ
ไอ้ที่วิ่งกับคนนะ ตายป่ะ
ตายยังพี่ตายยังยัง
บางทีผมก็มองไม่ออกว่า
ไม่ตายไม่ตาย
คนหรือเศษขยะ
อ๋อเหรอ
มันไปไหนแล้ววะ ไง
นู่นนู่นพี่ใต้สะพาน ตาย
ตาย
ผมปรับโลอะผมไม่รู้ว่าเศษขยะหรือคน
ใช่ผมเห็น อะไรก็เป็นคนไปหมดเลยที่มันลอยๆขยับขยับได้อะ
มันลอยลอย กระเด็นเลย
ระวังระวังจะ panic นะมึงยิงไปเรื่อย
Charlie sector secured.
เอหนึ่งไหม
Defend those objectives.
อีปอน objective นี่ อืม squad นี่ที่หนึ่งแล้วเรียบร้อย <coughs> เอ้า บีสอง
มีสองโดยอีกแล้ว
บีสองอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มันโยกอะไรกันเนี่ย บีสามก็โดนนี่
อ๋อ
ไอ้นั่นมึงไปยึดบีหนึ่งนี้อยู่ข้างบนน่ะ
กูยึดรอบหนึ่งแล้วมันมีคนมันก็มันมากันเรื่อยๆอะ
เหี้ย
โอ้ยเจ็บ
พอมาถึงเพื่อนยึดเสร็จแล้ว
เจ็บ
อ้าว บีสองได้แล้วพี่
เจ็บ
ได้แล้วพี่แล้ว
วิ่งมาถึงแล้วก็เอาสักหน่อย
เออ
เอาวนสักหน่อยเข้าเข้า
เข้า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 ไปแต้ม
บีสามอีก
เอ้ยก่อนต้องหน่อยเวอร์มาครับ
มันเอาเอเอมาแล้วอ่ะ
อ๋อมีรถเหรอ
โอ้โหฮอฮอฮอลิสเซนเบิร์ด
โอ้จ้า
ใช่เหรอมีเต้นเบิร์ดเหรอ
อ๋อแหลกแหลกแหลก
เนี่ย มันไล่พี่มาดอยู่เนี่ย
ไหนวะ
มันยิงผมว่ะ
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยรถอะไรยิงมา
อ๋อเห็นแล้ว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 
เฮ้ย
โอ้พี่เชิดหัวมันเชิดหัวขึ้นมาแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่เหลือได้ได้
ไปแล้วแล้ว
โหลด
โอ้โหบินชนตึกไปแล้ว
ไอ้สัตว์
โอ้ยบีสามเพียบเลยพี่
ขวาไอ้ซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง
ไหนไหนไหน
ไม่รู้ว่ามันขึ้นน่ะขึ้นในแมปเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยบอทผมเล่นสปอนเตอร์นะว่ะ
ลงไปปาบอล เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปปาบอลก่อน
Our troops are assaulting objective Bravo three.
ไอ้นั่นมัน เอ้ย บัก พี่ ยิงมันไม่เข้า
บั๊กกันเลย
หลังหลังเอ้ยฮอพี่ฮอ อ๋อ เอ ไอ ถึงว่าขับเป็นอย่างนี้
มึงตัดลงมาอีกนิดเดียว
Our troops are assaulting Bravo one.
ปึ้ม
รอมุมอีกหน่อยเดียวไม่ได้
We have control.
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ล้อแตก
คนพี่คน
อยู่หลังป้ายอ่ะ
ไม่ตาย โอ้
ตาย
ยโอ้โห โอ้เอ้า
เออมีแท้ง
โอ้ ยิงจากนู้น อือหือ อยู่ตั้งนาน โอ้โหคิวกันแต่ละคนยี่สิบสามสิบ
มิกมึงทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ยิงกับเขาเลยอ่ะ
<laughs> อยู่
มิกไม่คิวเลยอะมิก
เออเดี๋ยวไปวิ่งไล่แล้วอย่างเงี้ย
เมื่อวานห้าสิบหกสิบเลยนะ
ไปละไปดีกว่า
โอ้โห
ยิงแต่บอทเนี่ย
ไม่มีเพื่อนช่วยนะมึง
ผมไปเอาตรงนู้นดีกว่าว่ะตรงหลังมันอ่ะ
แตก
แล้วถ้าผมปืนจะ tier หนึ่งแล้วนี่ถ้ายิง เอ ไอ นี่มันนับเปล่าพี่ครับอย่างเงี้ย
มันนับหมดไม่ใช่เหรอ
เอ ไอ มันนับแค่สามร้อยหกสิบพี่
ไอสัตว์แท้ง
แทงแทง
<laughs> ไอสัตว์
<laughs> เอไอ
บอทเนี่ย อุ้ยซ้าย โอ้ย
โอ้เดี๋ยวผมลงเคลียร์ให้
คนเยอะมากชาลีอ่ะ
อุ้ย โดนเคลียร์เองแล้วนี่ อือ สนั่นหวั่นไหว
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คนเยอะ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 
เยอะเยอะโอ้โหมีแต่คนไม่ใช่บอทแล้วเนี่ย
คนทั้งนั้นเลย
คนเข้ามาแล้วเลย
โอ้
โอเคผมจะตายแล้วหนี โอ้โหตามมาได้เฮ้ยจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วโอ้ยสวย
ยิง โดนยิงแล้วมึงหมอบเฉยเว้ย ไอ้พวกที่ตั้งชื่อตัวเลขนี่มันตั้งใจเอามาแฮกปะเนี่ย เอ้าบีเราก็โดนโอ้โห
มันคนมันเข้ามายึดกันแล้วตอนเนี้ย
กี่คนวะยี่สิบสอง โอ้ไม่เอา
ตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคนมิก mark mark
แล้วไงเราเราวิ่ง บี ซี บี ซี อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ต้องอย่างนี้แหละดูแล้วอะ
<laughs>
<laughs>
บี หนึ่ง บี หนึ่งไอ้นัทขึ้นไปเคลียร์ บี หนึ่งหน่อย
ได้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  เพื่อนได้อยู่แบบวีหนึ่งมันยึดอยู่นะ
ผมเฝ้านี่ก่อน นี่บอทปะเนี่ยไม่ใช่เว้ย
ไอ้คนคนทีเอสทีเอส ยิงแม่งเหี้ย เฮ้ย ซ่อมด่วนหนี
เว้ย มันเริ่มมีคนมาแล้วว่ะมันเอาไอ้จรวดมายิงผมใหญ่เลย เย้ย
โอ้เอารถกู ขับไปให้เขายิง กูจอดซ่อมอยู่เท่ๆไม่จะซ่อมเต็มเมื่อกี้
เออโบนไชโนทีเอส อืม
เฮ้ย
ใครว่าไปขับรถดันอะไรเนี่ย
อืม
โดนโอ้โหเฮีย
พี่มาโดนอะไรนะ
โดน
โดนโดน
โดนโดน เมื่อกี้เคลียร์ได้แล้ว
เออ คนยี่สิบหก
เคลียร์ไม่ได้ว่ะต้องใช้คนเพิ่มว่ะ
โอ้โหยังเยอะ
ถ้าไม่ได้โดนเอาผมไปลง
มีแต่คน
ไหนตรงไหนมีแต่คน
บีสองพี่
บีสองเหรอ
มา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 เกิดกูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิด
ชิบหาย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนคนอยู่ตรงไหน
มันต้อง
อุ้ยอย่างเยอะ
ตรงเนี้ยเพียบเลยอ่ะ
โอ้โหอย่างเยอะเห็นแล้ว
หันด้วย
วนกลับไปเกิดไหมวนกลับยิงไหม ยังเยอะยังเยอะ
กันเนอร์มาแล้วพี่
ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ยิงไปยิงไปเดี๋ยวซ่อมก่อน
เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ดีกว่า
เย้
อุ้ยเฉียด
ตีก่อนไหมตีโดนอยู่
สีอะไรพี่ น้ำมีสีสีมีคนเปล่าวะ
เนี่ย น่าลงแล้วน่ะลงมาลงแล้วน่ะ
อ่ายิงไม่บอกกันเลย
บอกแล้วบอกนานแล้ว
โอ้โหมีระบอท
เฮ้ยคนนั่นแหละ
เอาคน
โอ้ครับโอ้ครับ ชน
อือหือ
ยิงมัน เออเออ
อืม
เหยียบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่มาพี่มาแป๊บนึงมันมันมีแอบอยู่มันมีแอบอยู่
อุ้ยโดดโดดโดด
ทำอะไรของมึงเนี้ย เอาพี่รัน
ไปบ้างไหมไอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
พี่รันมาแล้ว
ตาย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 
ไปไหนมาพี่
แฟนพี่พลิกเข้าตา
อ้าว
อ๋อ
โถ่เอ้ยติดผู้หญิงอีกแล้วพี่รัน
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามาพูดมีหน้ามาพูดด้วยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันเอา เอ เอ มาไล่ยิงกูแล้วมันมิก
เฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าหอ
ไอ้ ไวแคท ไวแคท มันยิงมีจรวดยิงพี่ด้วยเหรอ
ไม่เห็นนะข้างหน้าข้างหน้าไม่เห็นนะ
มีมี เห็นอยู่พี่แต่มันวิ่งหลบไปแล้วอะ
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
โดน
ข้างล่าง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 
ระวัง
อีกสิบตัวเอง
อ๋อ อืมไม่ตาย
นะเกินด้วย
เออ
เราโดนไวแคทพี่
ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง
เราไปซิ่งกันดีกว่าเฮ้ย
ติงเหรออ้าวรีแฟนทิวไอ
ซึ่ง
โอ้โหทางซ้ายทางขวาเลย
ซิ่ง ไม่ซิ่งก็สีเราอะ
ไม่ซิ่งก็สิ
อ่ะ
อ้าว
ไม่จบไว
ไม่ทันซิ่งเลย
อุ้ยอันดับหนึ่งวะเนี่ย
หนึ่งอยู่แล้ว
อยู่แล้วพี่
คิว เอ เจ็ดสิบเอ็ดเลย
All right, not bad.
นี
But we still
่
นี
got work to
อะไร
่
do.
เนี่ย
เจ๊กี้
Don't be sad. This is just how it works out sometimes.
เอ เอฟเคยังได้ที่หนึ่ง
That was something, right?
นี่
เฮ้ย
ไอ้
หมดซิป
วอตเอซิสว่ะ
ไม่ได้ยิงเลย